โตบ่มีบัดนี้มันได้กบแต่
อืมกระโตกอยู่นอกพุ่น
อืมรวยไปเลยครับ
อิหยังกบก็คือมาห้องเอฟเอฟอยู่
อือฮึ
ฝนสิตกแล้วนี่มันห้องเอาฝนแล้วนี่
ห้องขุมือ
มันของอะไรแล้ว
กินข้าวกับปิ้งเห็ดเฟืองพี่น้องพ่อใหญ่พาม
มามากินนำกัน
เลยพี่น้อง ห้อนแห้ง ห้อนจะอยู่เลย
สบายดีพี่น้องกินนำกันเด้อแซ่บ
ห้อนนั่งเรื่องเดียว นั่งหวาก็คือ
อ้าวแม่ขี้เล็บเจ้ายังบ่ได้รุดติ
ๆอืม
โอ้คือสีทนทนทนนานแท้
โอ้ยผมก็เห็นอย่าง
อืมเฮ้ยบ่เห็นยัง
ไปตกผู้มากกับเธอหนึ่งแล้วบ่
อืม
ออกก็เด้ฮะนะ
เอากันนะอืม เอาล้างถ้วยล้างบัว ไปตกผู้
ห่างลงมาเลยเดี๋ยวคือจะคอยละ
ก็
อืมเพิ่นล่างก็ส่วนหน่อย
อืม
บัดหมู่ล่างแล้วบ่ไหลพ่อใหญ่อันนี้
อืม เป็นไงกง
<laughs>
น้ำเช้านอนคนละหมองโอ้โหลูกก็คือ
มันฮ้อนวะ
มันนอนหัวแรงน่ะมันนอนบ่อยากได้มันฮ้อน
อืมแต่เฮานอนยังจน เดึกเติบได้นอน มีมื้อคืนแล้วนอนหลับเนี่ย หลับแต่เว้น หัวโปงสมอนแล้วหลับเลย
ไป
เฮาแหล้ว บ่เว้นแล้วเนาะ
อืม
ซักเครื่องแล้วก็จะสิบโมง
อืม
ซักเครื่องกลางคืนอีกได้ ปั่นไว้อันเดียวพี่น้อง แซ่บอยู่พอเฮ็ดเฟือง
อืม
มันคือว่าคือตกมาสิอีนางบ่
อืมบ่มีไผดอกขึ้นมาแล้วก็มาไขทิบข้าวแล้วก็มาจกกิน
อืออือ
จกกิน ช่องค่ำบ่ แล้วก็ไปกินลูกชิ้นเบิดสองอัน
อืม
สองอันใหญ่ๆนะ
น้อมแต่ย่างนะตัวนั้น
ตัวมันย่างอันนี้นั่นทอนจากกันแล้ว
อืม
อืม
บ่มันเป็นข้าวเก่าเฮาบ่ทอดเฮาบ่ให้ทอด ตัวนั้นมันขี้ร้ายกว่าตัวนี้
อืม งามบ่เป็นเม็ดบ่จน
อืม
กินตัวไหนเบิดจะก่อน กินตัวนี้
อย่างเพิ่งจับขนมเลือกอะไร
หืม
เลือกเอาอีกแล้ว อืม
จับไปจับมาเอาบ่
เลือกนะมันเลือกหาแนวมันกินตัวมันบ่กินมันบ่ได้เอาเด้อ
อืม อืม
เห็นว่ามันนั่นน่ะมันรู้จัก
อืม
เรื่องจับมาพอ
ความอยู่ได้
แงนหน้าพ่อ บอก
ให้แกะได้เลยนะอันนี้
เอาไว้ไว้กูของจัก
เออ
เอาไว้ลบไป ห่อเก่า
มันแห้ง
อืม
เจ้าไปไว้แล้วก็ลบเอาอีก
อืม
ก็มาแงนหน้าเบิ่งอีก
อืม
ให้แกะได้แงนหน้าเบิ่งนะ
อืมแกหาก็กินลักแร้เราเดือด มันบ่ได้เอาอะไรก็ได้มันบ่อยากนะ
บ่เอาคันตัวเพิ่นบ่อยากนะ
อืม จับถุงเขียวให้มันแกงออกเลยนะ
หืมมันเอามือมาหยุออกโลดมันตัวใดมันบ่เอาตัวนั้นบ่เคยกิน
อืม อืม
จะบ่จักความบ่ หาต่อแต่นางปากบ่ได้ซื่อๆ
อืม
มันลงไปห้องนะก็มันอยากให้พ่อมันหยอกแล้วมันก็ไปจับกระตุนมาหน่อยๆนะเอามือพ่อมาโปงใส่มันก็นั่งแงนเบิ่งหน้าท่าให้พ่อหยอกจังซี่แหละ
อืม อืม
คันพ่อบ่หยอกก็อื้อเอามาใส่อีก
อืม
เอามือพ่อมาใส่กระตุนม้าน่ะให้พ่อหยอกอีก
อืม
งงงงเอาใส่หน้าเพิ่นเพิ่นก็หัวแล้วแฮ่แล้วบัดืนี้
อ ม
คันบ่หยอกก็จับมือพ่อมาใส่อีก
นายเงาเห่าห้องห้อง
เอออยากให้เอามาเห่าง่องๆหยอกเพิ่นนั่น
อืม
คันเพิ่นอยากนอนเพิ่นก็ไปเวียนอยู่กับอันแนวอันเพิ่นอยากนอนน่ะ
อืม
หาว่าเอ็ดตึมบ่เอ็ดตึมบ่ล่ะตึม ตึมเพิ่นก็เว้านำเอาขึ้นบ่พอหันที่ดอกรับ
อืม
มาเฮาบ่เกลือกระสังเนาะเกลือมาค่ำนี่
อืม
มันกินหลายอยู่บ่อีซูชินะ
อืม
เอาพี่น้องเอ้ยลาคลิปก่อนพี่น้องลงไปหาอาบน้ำเตรียมอยู่เตรียมนอนก่อนมื้อนี้สินอนตะเว้นแน่พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง อืม ถ่ายก็ได้เขาจิบหัวควรติ
พ่อควันหยัง
เว้ย มันยังประชากระเบื้อคือบ้านเขาเผา
เจ้าประเทศหยังจ้ะนะ
ภาชีเลย
บ่
หืม
เจ้าเห็นหยังใหญ่มันขาว
ไปไปจักจับออกมาผัด ขาวเผา
เขาตำข้าวเบื่อบ่เว้นนี่พี่น้องบ่ได้ล้าง
กูเห็นแต่กูกูล่าง
ก็จากที่นายเงิงคือขาวแทนเนาะสุดนะเขาจะว่า
สากทาแป้งเด้อพี่น้องเด้อ มันร้อนหลายก็เลยทาแป้งเย็นให้สากป่นเฮ็ดเพื่องพี่น้อง
กูนั่นเป็นตุ่มพวก
เขาเจ้าไปดูหัวนั่งช่วยมีไปเนาะทาแป้งให้สาย
กูวัดแต่ตัว
โอ้ ว่าบอกเขาสุดลาย
เอาเว้าอยู่หัวซื่อๆเนาะ
ชุ่มบทสะอาด
เอาก็ตัวเองสกปรกก็เว้ากบขี้เกื้อนไปแต่ว่ายาย เสียว่านั่นจ้ะนะ สำนี้หมู่ก็ฮู้แล้วว่าสกปรก
เอ้บางโจ้งออกมาผัดข้าวเผือ
เฮาลืมล้าง
นะผมได้ไปเอาไปเห็ดเสียเบิดหรือเบิด
ไผไปเฮ็ด
แม่ว่าลงไปย่อมตารางได้บอกขึ้นมาไว้เบิ่งเราไว้ ไหลออกเบิด
แม่ก็สิช่วยอะไรเมีย
สบายดีเด้อพี่น้อง โอ้ยก็ให้อันเออการสั่งให้ใหม่ เฮาสิให้เลาสั่งให้ดอก
มันย่อง่ายเนาะ
อืม
ย่อผู้เดียวสู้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  แล้วเกี่ยงเรื่อง
อืม อันเด่นน่ะดำปื้อ
โอเคห้าเวอร์นะบ่
ๆบ่แม่น เว้าก็ยังบ่ถูกละยายหยุดเถอะ <laughs>
มันเป็นซอง
ยายก็มายังคือคักคือแหน่แท้ซื้อหยังเพราะว่าโอเคห้าเวอร์เพราะว่ามันยังโอเคห้าเวอร์
ย่อมย่อมผมนี่ก็จะนั่ง อันนั้นว่า นั่งเต้นเค้กว่าหัน
อืมเอิ้นชื่อเอิ้นชื่อโฆษณาเขายังบ่ถูกนะ
คือ เออโฆษณานะ ย่อมง่าย
สากกระเบือมันตำได้สองสนพี่น้องเฮาตำไปแล้วสนหนึ่งเฮาบ่ได้ล้างสนหนึ่งก็จงไว้ให้มันยังเงิงตำ เฮายาย คือมาบดคักบดแหน่ซะเดี๋ยวนี้บ่
อืมพ่ออะไรสิใส่ปลาแดกแล้วมัน
มื้อนี้ก็เป็นสีเงียบๆพี่น้อง
จะอยู่อยู่วะ
อืม
ใส่แหละพานผู้เอามาดู
อีบ่อยู่ยุกิก็ลงนอนตารางแหละลงตารางแหละก็เลย
โอ้ยขี้ดื้อขักแล้วเอง
เงียบเบิดแล้วบ่
ก็เลยเป็นสีเงียบๆดื้อหั้นแหละมาอยู่นำแม่แฮ่งดื้อ
อ่า
แต่อยู่นี่ก็ยังดื้อล่ะ ถ้าพังชุเพิ่นโทรมานะ มันสิอยากขาผู้ใดอีกไอ้บ่ตาเถื่อ
<laughs>
แม่เอ้ยเมื่อกี้สะฆ่าข้อยแล้ว
แล้วมันก็จะขั้วแก่
ชุเพิ่นขี้คร้านนั่นแหละมันก็ด่าชุเพิ่น
เนาะมัน
มันด่าเป็นเนาะ
โอ้ย
มันจักควบนะ
นี่บอกมันหยอกบอกกันมันก็ยังหยอกเอาผู้เดียวขึ้นนี่
มันหยั่วเป็นไหนมันหยั่วไอ้นางมันยังหยั่วเป็น
อืม
เฮาเอาไปหันไปหนีนำไปสวอกสวรรค์ก็เบิ่งน้องให้เด้อ
อืม
เนาะๆเนาะๆเนาะๆมันก็รับป้าน้องมัน
อืม นั่นแม่ว่าไปเบิ่งน้องเด้อ
อืม
พ่อกับแม่มันมีเวียกมาหาเบิ่งน้อง
เนาะเนาะนั่นแหละบ่จักจักหน่อยก็ ปะกูสิตีมึงตายซะบ่
เออ
อยู่ตั้งหลังรถก็โอ้ย
<laughs>
<laughs> เจอก็อียุกินี่ปู้กูสิตีหัวมึงจักหน่อยเพราะว่า
มัน มันเคยมันเคยมันบอกผู้ใหญ่ป้าเว้าอยู่พุ่นเด้
เออ
ไปบายแห้งก็บ่ได้ย่านเขา ย่านเขาคูลง
จะได้ เอฟ ซี สิถามว่าคือบ่ล้างก่อนยายเงิง
มัน จวนเวลาตำน่ะเด้ จับออกมาประมาณขาวเผอเวอ จะได้ชบลงโขกเพอไม่ย่างปลาขาวเผอเวอ
เอาโลดยายข้าวก็ดิพักเบรก